ปีนี้ผู้นำเหล่าทัพมีเกษียณอายุราชการ
ครับ
3 หน่วยครับหน่วยสำคัญอยู่ที่กองทัพบกและกองทัพเรือที่เหลือคือสตช.ครับทั้งหมดจะมีการเปลี่ยนหัวและเปลี่ยนรูปหรือไม่น่าสนใจอย่างยิ่งอยู่ในมือของใครอยู่ในมือของคณะกรรมการปรับย้ายนายทหารชั้นนายพลครับ
ในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยผู้ปรับย้ายทั้งหมดมี7ท่านนะฮะแต่ครั้งนี้มี6เนื่องจากว่า
ครับ มี 6
ไม่มีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม
รอบนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มโควต้าเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมก็เป็นไปได้ครับ
ครับ เป็นได้เหรอ
เป็นไปได้สูงครับ
โอ้โหนี่
เพราะอะไรเพราะ เหล่าทัพคือเสาค้ำยันเสถียรภาพของรัฐบาล
มาดูที่ระดับผบ.ที่เกษียณนะครับผบ.ทบ.เนี่ยเกษียณ
เกษียณอันนี้เตรียม23
ครับเตรียมที่3เกษียณเจริญชัยหินเทา
อดุง พันเอี่ยมทรเกษียณครับ
ครับ
และต่อศักดิ์สุขวิมลเกษียณครับ
ผบ.ตร.ครับเกษียณครับ
ปัญหา3เกษียณไม่ใช่ตัวหลักครับแต่เป็นประเด็นว่ารอบนี้
ครับ
ปัจจุบัน ผบ.ทหารสูงสุด พี่อ๊อฟทรงวิทย์เตรียม24ผบ.ทอ.พันภักดี
ครับ
เตรียม
นั่นไง
24ปลัดกระทรวงกลาโหมสนิทชนก
เตรียมเลย
เตรียม24ครับ
นั่นไง
3ยังต้องอยู่ยาวไปปีหน้าและปีต่อไปแต่
ครับ
ที่มาใหม่ตอนนี้ตัวเก่งที่เบียดกันล้วนแล้วแต่เตรียม24กับ26ครับ
ปัญหาคือถ้า24เข้าอีกนะผบ.ทบ.เนี่ย
โอ้โห
ระนาบพลึบเลยนะ
ใช่
นี่
ผบ.เจริญชัยหินเทาบิ๊กต่อเกษียณปีนี้ตอนนี้คู่ชิงคือ2คน
ครับ
คนแรก
นี่
คือพลเอกธราพงษ์ มาลาคำ
ครับ
อันนี้เตรียม24 ครับ
ซึ่งคนสนับสนุนคือไอ้เจริญชัย
ตอนนี้ ยังไม่
ยังไม่ชัดเจนใช่ไหม
ท่าทียังไม่ชัดเจนแต่มีข่าวปล่อยออกมาบอกว่า
ครับ
เจริญชัยหินเทาสนับสนุนบิ๊กหนุ่ยธราพงษ์เตรียม24ครับ
อ้าว อ๋อถ้าเป็นแบบนี้คือ24ทั้งแผง
ใช่
อ่ะขณะที่
ในขณะที่
คู่แข่งเตรียมจากเตรียม 26
อีกท่านหนึ่ง นี่คนนี้บิ๊กปู
ครับ
พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์เสนาธิการทหารบกอดีตแม่ทัพภาคที่1ซึ่งแซงคิว บิ๊กหนุ่ยขึ้นมา
ครับ
เป็นแม่ทัพภาคที่1ตอนนั้นพลตรีแซงหน้าพลโทขึ้นเป็นแม่ทัพภาคที่1เตรียม26ครับ
ครับโอ้โหนี่
รอบนี้เขาบอกว่าชิงกันแค่2คนนี่แหละ
อยู่สองคนนี้นะ
อยู่กัน2คนเนี่ยถ้า พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ขึ้นเป็นผบ.ทบ.
ครับ
เตรียม26เข้า พลเอกธราพงษ์มาลาคำผู้ช่วยผบ.ทบ.เตรียม24จะต้องมูฟส่งเข้ามาที่
ขยับไปที่อื่น
บก.
กองทัพไทย
เข้ากองทัพไทยใช่ไหม
เข้ากองทัพไทยแต่ถ้าบิ๊กหนุ่ยธลาพงษ์เตรียม24ขึ้น
ครับ
ผู้บัญชาการทหารบก คราวนี้พนาแคล้วปลอดทุกข์เตรียม26จะต้อง move on มาที่
พนาถ้าพนาขึ้นเนี่ยก็คือเตรียมยุโรปนั่นก็คือเกษียณปี71เหรอ
กองทัพไทย ใช่ไอ้นี่70ครับปี 70ส่วนธลาพงษ์เนี่ย
70
ปี69ครับ
โอ้นี่
พี่วีดูดิเพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญมากเขาบอกว่าถ้าธลาพงษ์ขึ้นนะ
ให้ดู ที่ทบเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าธลาพงษ์ขึ้นธลาพงษ์เตรียม24กองทัพไทยเตรียม24ปลัดกระทรวงเตรียม24ทหารอากาศเตรียม
โอ้โห ครับ
24ทบเตรียม24และธลาพงษ์เนี่ยเป็นอยู่ค่ายไหน
มาดูที่ว่า
บูรพาพยัคฆ์
คู่แข่งของผบ.ทบ.คนต่อไปเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ย สายใคร มาตัวเต็งแรกก่อน
ธลาพงษ์มาลาคำ
มาลาคำ
นี่สอดแทรกเข้ามาฟื้นชีพ ถูกตั้งไปที่ปรึกษาพิเศษเข้าลายห้าเสือทบ
ครับ
เป็นสายบูรพาพยัคฆ์และเป็นปฏิบัติการคืนความยุติธรรม ก่อนที่พลเอกประยุทธ์จะหมดวาระครับ
เพราะนั้นตอนนี้ต้องเป็นสายตรงสายเดียวกับยุค3 ป.ที่ผ่านมา
ใช่สนิทแนบแน่นกับ
ครับ
ป่าลอยต่อที่สุด
บูรพาพยัคฆ์ คู่แข่ง
นี่
พนาแคล้วปลอดทุกข์
พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ไอ้นี่มาจากล31ลอเหมือนกับณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้สายนี้คือสาย
ครับ
พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ที่ดันขึ้นเซอร์ไพรส์และส่งตัวไปฝึกในชกทม904
ครับ นี่แสดงว่าทั้งสองท่านเนี่ยสายเนี่ยมีแบ็คแข็งๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่และรอบนี้ ตั้งผบ.ทบ.มันจะสะท้อนภาพลงไปที่ข้างล่างที่จะขึ้นต่อมันจะไปชิงกันที่เก้าอี้
ครับ
ไหนพี่วีเก้าอี้โน่นแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
นี่
นี่
ก็
รุ่นเนี้ยตอนเนี้ยเขาสู้กันอยู่เนี้ย
แข่งกันสองคนนี้เหรอ
ใช่ใครพังงาดไม่รู้ ใครพังงาดไม่รู้แต่รู้เพียงแต่ว่าสอง
ครับ
กองทัพภาคที่หนึ่งรอบนี้ จะเป็นการชิงและเตรียมการระหว่างรุ่น27กับรุ่น 28
เขาบอกว่าทิศทางของใครได้ขึ้นแม่ทัพภาคที่หนึ่งเนี่ย
นี่
มันคือสัญญาณ
คู่ชิงดูนี่
ว่าผบ.ทบ.ต่อไปเนี่ย
คือใคร
คือใครมันจะบอก
ถ้าอมฤตบุญสุยาแม่ทัพน้อยที่หนึ่งพลโทนะ
ครับ
ขึ้น แม่ทัพภาคหนึ่ง คนนี้ขึ้นเป็นชิงผบ.ทบ.แต่ถ้าพลตรี วรยุทธ์เหลืองสุวรรณรองแม่ทัพภาคหนึ่งแซงคิวขึ้น
ครับ เตรียม 28
เมื่อไหร่จะเข้าไปรุ่น28ทันที
เพราะนั้นนอกจากดูตำแหน่งที่ผบ.ทบ.แล้วให้ดูแม่ทัพน้อยที่หนึ่งเนี่ย
ใช่
สำคัญเหมือนกันนะ
สำคัญที่แม่ทัพภาคที่หนึ่งครับ
สองชุดนี้ ทหารเรือ
มาดูทหารเรือ
ครับ
เมื่อสักครู่ 3 คนในปัจจุบันเตรียม
ครับ
24 1 คนที่ลุ้นกันตอนนี้เตรียม 24 ที่ทบ ที่ทรก็เช่นเดียวกันครับ
เกษียณเลยนะ
ทรเนี่ยผู้บัญชาการทหารเรือเกษียณครับ
ครับ
ปีนี้ สุวิน
แจ้งยอดสุข
แจ้งยอดสุขอาวุโสสูงสุดแต่รุ่นไหนรู้ไหมรุ่น 25รุ่น
ครับ 25ใช่ไหม
25 อาวุโสน้อยกว่าโกวิทอินพรหมอาวุโสในรุ่นนะแต่ขึ้นตำแหน่งสูงกว่า
ครับ
ชลทิศนาวานุเคราะห์
ครับ
นี่รุ่นเดียวกับอดุง
ครับ
23และวราวุธเพลิกรุ่งเรืองพฤกษารุ่งเรือง
เสนา
นี่24ครับ
โอ้นี่ถ้าเลขา
เสนาธิการทหารเรือ
เสนาขึ้นเนี่ย24เหมือนกันนะ
ใช่
โอ้โหนี่
เนี่ย บิ๊กโอเนี่ยรุ่น23เกษียณ 68บิ๊กน้อยวราวุธรุ่น24เกษียณ68เห็นนะ
เออ
และสุวินแจ้งยอดสุดเนี่ยรุ่น25 เกษียณปี68
ครับ สิ่งที่เขาจับตาคือจับตานี้ไง
คู่ตัวเต็งที่สุดคือสุวิน
<laughs> คือถ้ารุ่น24เข้าเนี่ยถ้าผบ.ทบ.รุ่น24เนี่ยถ้าทร 24ด้วยเนี่ยโอ้โหดูไม่จืด
ทร สุวินเนี่ย เข้าตัวเต็งคู่ชิงมา2 ปีซ้อน
ใช่
ปีนี้เข้าชิงอีกรอบหนึ่งแต่ถ้าเป็น24อีกแสดงว่าผบ.สสผบ.ทอผบ.ทบ.และผบ.ทร
ครับ
24หมดรวมถึงปลัดกระทรวงกลาโหมครับ
ผ
นี่
บ.ที่เกษียณใน2กองทัพทรและก็ทบเนี่ยก็จะเห็นภาพเลยนะเกษียณแล้วใครคู่แข่งเนี่ยโอ้โหนี่
นี่ พี่วีดูปัจจุบันเนี่ยเตรียม24เขาตรึงไว้แค่ไหน
ครับ
บิ๊กหนุ่ยธราพงษ์เตรียม24ผู้ช่วยผบ.ทบ.
นี่
บิ๊กหยอยพลเอกอุกฤษบุญญานนท์อันนี้
ก็เต็ม 24
ฉลาดล้ำเลิก ผู้ช่วยผบ.ทบ.เตรียม24บิ๊กต้นณัฐวุฒินา
บิ๊กต้นอ่ะ
ณนครเตรียม24เห็นไหมล่ะมีบิ๊กปูแทรกขึ้นมา26บิ๊กวิน25นี่บิ๊กโอ23บิ๊กน้อย
ถ้า ครับ ครับ
24สุวินไอ้พลเรือเอกสุพัฒน์เนี่ยยุทธวงศ์เนี่ยรองปลัดถูกถีบออกไปรอบที่แล้วก็เตรียม 24โอ
ครับต้องบอกว่าในก้องทัพปัจจุบันเนี่ยเตรียม24เนี่ยพรึบเลยนะ
พรึบเนี่ยนี่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่เกษียณนะ3ท่านนี้
ยังอยู่นะ
ยังอยู่
นี่ผบ.สส24ปลัดกลาโหม 24
เขาบอกว่าถ้ารุ่นเดียวกัน มันจะเกิดพลังค้ำยันในบางเรื่องเพราะคุยกันรู้เรื่อง
ครับ
วันก่อนบิ๊กทินบอกว่ายังไง
อ๋อที่ไป วันก่อนจำได้เลยที่ชุมนุมสามัคคีที่ไปชี้แจงเรื่องกองทัพอ่ะก็พลึบมากนะ
รึบ
คือเขาไม่แตกแถวเลยเพราะส่วนใหญ่แล้ว